ตอนเย็นป้าก็จะเอามาตากแดดอีกทีหนึ่ง แดดอ่อนๆ ตอนประมาณห้าหกโมงเย็นนี่แหละ แดดอ่อนๆ ช่วงเย็นๆนี่จะช่วยให้เขาแบบว่า ขับของเสียออกมาอีกรอบนึง ก็จะเป็นพวกฉี่พวก ผงผงอะไรพวกนี้ที่จะทำเสี่ยงให้เขาเป็นนิ่ว นี่ ฉี่เสร็จแล้วก็เริ่มหิวแล้วเนี่ย เดินหาของกินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมแล้ว ตากแดดอีกนิดนึงนะลูกนะ เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าว พอเขาฉี่ พอเขาทำธุระของเขาเสร็จแล้วเขาก็เริ่มป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนจะหาข้าวกินน่ะนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องจับตัวเขามาเช็ดด้วยนะ เอามาเช็ดน้ำให้สะอาดสักนิดนึง เดี๋ยวมันจะชื้น อ่ะ อ่ะ เดินไปไหนอีกแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะ
ที่ล้มเนี่ยจะต้องอยู่กันคนละฝั่งกับที่เกิดเหตุนี่อันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับ
นั่นไง หิว หิวจัดเลย
ในทางฟิสิกส์ครับ
กินใหญ่เลย
ทั้งหมดนะดรบอกกับเราครับตอนนี้นะ ต้องเอาข้อมูลมาประกอบกันทั้งหมดทั้งพยานหลักฐานและที่สำคัญคือคำให้การ
ป้าจะหาถาดใส่ให้เขากินอย่างนี้ เขาจะได้รู้ว่าเวลากินข้าวเขาต้องมากินในนี้
มาที่มติครม. เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะบางอย่างเพิ่มนะคะสิ่งที่เพิ่มก็คือเป็นครม.
เมื่อก่อนป้าจะให้กิน ที่เดียวกับที่นอนเลยทีนี้เขาย่ำไปย่ำมาไงแล้วมันก็เลอะ
สายเปย์ค่ะ อีกเนาะตอนนี้ก็จะมีทางด้านของโครงการคนละครึ่งนะคะคนไทยประมาณสักสามสิบเอ็ดล้านคนค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีแพ็กเกจอื่นๆตามมาอีกสามแพ็กเกจค่ะเพื่อที่จะดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
โอ้โห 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 ค่อยๆกินลูก อือหือ
สิบเก้า นั่นเองนะคะที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีมีมติค่ะเห็นชอบค่ะสำหรับในส่วนของรายละเอียดการเปิดรับลงทะเบียนโครงการแต่ละโครงการนะคะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะเฟสสามเนี่ยเพิ่มอีกสิบหกล้านสิทธิ์กระทรวงการคลังจะชี้แจงต่อไปค่ะ
เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก <laughs> เริ่มสเปะสปะแล้วเนี่ย อิ่มแล้วล่ะสิ ฮะ
ในท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานหลายๆองค์กรภาคธุรกิจนี่แหละค่ะ
อืม
มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยผู้ป่วยช่วยโรงพยาบาลเยอะทีเดียวนะคะ
ไปแล้ว ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปแล้ว
และหนึ่งในองค์กรใจดีที่ว่านี้ก็มีอัมพลฟู้ดด้วยค่ะเห็นว่าล่าสุดไปมอบรถชีวนิรภัยให้กับโรงพยาบาลนะคะโดยทางด้านของนายอภิศักดิ์เทพผดุงพรท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดพร้อมด้วยดรเกรียงศักดิ์เทพผดุงพรกรรมการผู้จัดการบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด
อืม ไปไหนอะลูกไปไหน ฮะ จะหาที่นอนอีกเหรอ อือหือ ปีนเก่งจริง เอา เอา ไป
ก็ได้ร่วมกันมอบเงินจำนวนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
อิ่มแล้วจะเข้านอนก็ไป มานี่มา
มีประโยชน์จริงนะคะ มันสามารถเก็บตัวอย่างการตรวจหาโควิด
ไปอิ่มแล้วก็เข้านอนไป
สิบเก้า ได้ถึง สาม ห้องตรวจพร้อมกันเลย แล้วก็ประโยชน์จริงนะคะ มันสามารถเก็บตัวอย่างการตรวจหาโควิด
ไปอิ่มแล้วก็เข้านอนไป
สิบเก้า ได้ถึง สาม ห้องตรวจพร้อมกันเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถต้องใช้ถังดับเพลิงไปฉีดดับไฟไว้ก่อน
ง่วงนอนก็เข้าไปนอนเลยลูก
แล้วก็พยายามช่วยตัวผู้บาดเจ็บลงมาทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหลังคาตรงนี้สูงจากพื้นตั้งสามเมตรนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านอุปกรณ์ไอทีแห่งหนึ่งนะคะริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีที่ตำบลตลาดหลวงอ่างทองค่ะ
เขาจะรู้ที่นอนเขากินอิ่มก็เข้าไปนอน
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
มองหาใครคะ ฮะมองหาของกินอีกแล้วเหรอ ฮะ ว่าไงจ๊ะ
หนู
ฮะ
ตัวใหม่ ลัคกี้